สวัสดีครับพบกับผมเกมคงวันนี้เราจะมาเล่น World of Tanks ในรถถังแพนเซอร์โฟรุ่น G เลือด อัปเกรดพิเศษเลือด 700 กว่า 721 นั่นเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับ รอแป๊บครับ2วิ3โอ้4วิก็ได้แล้ว World of Tanks เขาโหลดเร็วกว่า World of Tanks เขาหาคนง่ายกว่า PUBG เนาะ มันไม่ต้องเรียกหาห้องดีต้องเรียกหาห้อง มา พร้อมนะครับ โอ้เฉียดรถถังหนัก เดินตามหลังผู้ใหญ่มา เราตามไปครับตามรถถังใหญ่ไปครับเนี่ยถังหนักเนี่ย มา เขาทำอะไรเดี๋ยวเราตามไปครับนะ โลกใบนี้มันช่างกว้างใหญ่ เดี๋ยวเราตามไปครับ ดูสิจะไปไหน แท็กเพิ่มความเร็ว เดี๋ยวทำไมครับพี่ รถถังกลางเร็วกว่ารถถังหนักยิ่งด้วย พี่ไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ เห็นสกินทีวีเขาดันรถถังกันได้ด้วย อู้ดันได้จริงๆไหนลองดูสิ รถถังรุ่นเดียวกับเรานี่แต่ไม่ได้อัปเกรดพิเศษด้วย สวยเอากระสุนสะท้อนนะ เฮ้ยไม่ได้แล้ว แบบนี้มันต้องเดินลงไปปราบเองแหละ ถ้าใครเคยเห็นไอ้เพลงตริปาวสกี้ที่มันมีรถถัง ระเบิดต่อหน้าเลย ที่มันมีรถถังนี่ก็จะรู้เลยครับผม ชอบเพลงแนว hard bass อู้ติดอะไรวะ ตรงนี้อีก ถอยถอย โอ้รถถังหนักเหรอยิงไปนัดหนึ่งสิ กระสุนสะท้อน <coughs> ตายแล้ว รถถังรุ่นเดียวกับเราจะมาทำไมวะ เลือด191แล้วสินะ มา ค่อยๆโหลดแล้วจะ ยิงเข้าไป31โอ้โหรถถังไหลตอน กูไปแล้ว3 รุม 1แบบเนี้ยกูไปแล้วลางโดนลางมาถูกกระสุนเนี่ย รีบไปรีบเล่นเล่นเล่นเบเดเบเด โอ้ไม่ได้แล้วอุ้ยติดคอนเทนเนอร์กูต้องรีบหลบเลยนะ แพ็กเกจเร่งความเร็ว หลบหลบก่อน scope periscope โอ้นี่มันรถถังT-34นี่ มันคงไม่ส่อง periscope มาเห็นเราหรอกนะ มาเร็วเข้าเดี๋ยวต้องส่อง periscope ยิงเข้าไปโห แตก ยิงสวยไม่สวย ขับตัวครับแพ็กเกจโหลดกระสุนเร็วเดี๋ยวโอเคเป็นอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหมครับ โอ้โหเฉียด โอ้โห เอาละ ค่อยๆหมุน เห็นแล้ว ค่อยๆยิงเข้าไปไม่โดนอยู่ดีเจาะเกาะไม่เข้าเพื่อนเรายิงโอ้โหเก่งมากเลยเพื่อน รถถังหนักเหรอคุณรถถังกลาง รถถังหนักก็คือรถถังที่หนักกว่า25 ตันนะครับรถถังเบารถถังกลางก็คือรถถังที่หนักตั้งแต่20ไม่เกิน25 ตัน เข้าใจนะครับ เหลือรถถังสุดท้ายแล้วสินะ มาเลย ว่าไอ้ป้อมปืนยักษ์ รถถังพิฆาตปืนใหญ่ รถถังหนักป้อมพิฆาต มา นัดนี้ต้องเป็นของเรา reload เสร็จแล้วยิงเข้าไปโหม เอาเพื่อนมาพอดีมาทำข้อมึงอะ ไอ้ชนะ รถถังฝ่ายข้าศึกถูกทำลายหมด yes double yes yes double yes ดูเหรียญกล้าหาญ เหรียญกล้าหาญที่248ครับพลเอกปุ้มปุย มีที่ไหนผมติดอีกบ้างติดตรงนี้เลยติดตรงนี้เลย โอ้โหดี ฮะกูขึ้นมาแค่3